ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ทุเรียนพันธุ์กระดุม ราคาต้นฤดูสูงลิบลิ่ว นำหน้าทุเรียนพันธุ์หมอนทองไปไกล อย่างเช่นปีนี้ 2566 ราคารุ่นแรกเกือบๆ 300 บาทเลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ โค้ชดาจะเล่าให้ฟังนะคะ ข้อดีสุดๆของทุเรียนพันธุ์กระดุมคือ เป็นพันธุ์เบา อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 90 วันถึง 100 วัน ออกดอกพร้อมกับชาวบ้านเขา แต่ขายได้ก่อนใคร ซึ่งกระดุมชุดแรกจะออกสู่ตลาดประมาณกลางเดือนมีนาคม ซึ่งยังไม่มีทุเรียนพันธุ์ไหนออกสู่ตลาดเลย เท่ากับว่าไร้คู่แข่ง และข้อดีอีกอย่างคือ ทุเรียนพันธุ์กระดุมไม่มีปัญหาไส้ซึม ผลดก ติดง่าย ไม่กลัวใบอ่อน ซึ่งนั่นก็คือเมล็ดใหญ่สามารถแย่งอาหารกับใบอ่อนได้ จึงไม่ทิ้งลูกเมื่อใบอ่อนมา ซึ่งจะแตกต่างกับทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ด้วยลักษณะรสชาติของทุเรียนพันธุ์กระดุม เป็นทุเรียนเมล็ดใหญ่ เนื้อบาง รสชาติหวาน แต่ไม่มัน ซึ่งถือเป็นข้อด้อยเมื่อเทียบกับพันธุ์อื่นๆ ดังนั้นถ้าคิดจะปลูกทุเรียนพันธุ์กระดุม ต้องรู้ว่าต้องทำดอกให้ออกก่อน หรือออกพร้อมๆกับหมอนชุดแรกเท่านั้น ถ้าออกทีหลังราคาจะตกลงมามาก วิธีการก็คือเราต้องแต่งผลให้เร็ว คือผลขนาดลูกไข่ เราต้องแต่งขาดแล้ว ไม่ไว้ผลต่อต้นมากเกินไป ใส่ปุ๋ยทางดิน และฉีดปุ๋ยเข้าลูกเนี่ยถี่และมากกว่าทุเรียนพันธุ์หมอนทอง และระยะเริ่มสร้างเนื้อก็อาจต้องใช้จิปครีม ป้ายขั้ว เพื่อช่วยให้ทุเรียนมีผลขนาดใหญ่ ได้ไซส์ได้ราคาค่ะ